ณแคว้นตะวันออก เอ๊ะเธอจ๋าฉันรักเธอนะ ฉันก็รักเธอจ้า เฮ้ย นี่มันอะไรนะ ฉันเดินทางข้ามเวลางั้นเหรอ นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นฟะเนี่ย งีบหลับในคาบคณิตแค่นาทีเดียว รู้ตัวอีกทีก็โผล่มาอยู่ที่นี่แล้ว ฉันเป็นผู้ชายสูงตั้ง 185 นะเฟ้ย แถมยังไม่เคยคบกับผู้หญิงมาก่อน กำลังจะเริ่มสนุกในมหาวิทยาลัยแล้วเชียว แล้วฉันมาตื่นอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย ฉันไม่ยอมรับเรื่องนี้หรอกเฟ้ย เดี๋ยวนะ ถ้าฉันข้ามเวลามา ไอ้แก่นี่ต้องเป็นอาจารย์ผู้ลึกลับอะไรสักอย่างแน่ๆใช่ไหม ขอเช็คความทรงจำหน่อยสิ ไอ้ท่านี้มันคล้ายๆกับวิชาเคลื่อนย้ายในพริบตาเลยนี่ โอเค งั้นโลกนี้เรียกว่าโลกคุนหลุน และมันเกี่ยวกับการฝึกพลังทั้งหมดเลย การฝึกพลังจัดอันดับเป็นระดับต่างๆ การกลั่นกายฉี การสร้างรากฐาน การสร้างแก่นพลัง วิญญาณแรกเกิด การแปลสภาพวิญญาณ การรวมร่าง การขึ้นสู่สวรรค์ การผจญภัยพิบัติ และเซียนแท้จริง ไอ้คนคนนี้ชื่อเยจุนหลิน เคยเป็นคนสำคัญ เป็นอัจฉริยะตัวจริง ถึงขั้นสร้างแก่นพลังได้ตั้งแต่อายุยังไม่มาก ไอ้คนนี้ยังกลายเป็นปรมาจารย์ยอดเขาหมอก หนึ่งในหกนิกายชั้นนำของภูมิภาคตะวันออก นิกายเซียนเทียนอีกด้วย แต่ระหว่างภารกิจล้างบาง ผู้บ่มเพาะพลังชั่วร้าย เขาถูกซุ่มโจมตี ต้านเถียนของเขาถูกทำลาย สูญเสียพลังทั้งหมด และกลายเป็นคนที่หมดสิ้นทุกอย่าง และหลังจากนั้นเขาใช้เวลาหลายทศวรรษอยู่กับความตกต่ำใช้ชีวิตอย่างสิ้นเปลืองอยู่บนภูเขานี้ และหลีกเลี่ยงทุกสิ่งทุกอย่าง จนกระทั่งเขาอายุ 110 ปี งั้นตอนนี้ฉันก็เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งหรอกเหรอ แล้วถ้าฉันคิดเลขถูก ตอนนี้ฉันก็ใกล้ตายแล้วนี่วาฉันเพิ่งจะมาที่นี่เองนะเว้ย บร ช้าก่อน จากประสบการณ์ที่อ่านนิยายเว็บมาอย่างโชกโชนแล้ว ไอ้พวกข้ามเวลามานี่ มันมีสูตรโกงกันอยู่นี่วายังพอมีหวังอยู่นี่วาบร เฮ้ยระบบป้าป่ามาแล้ว รีบๆเผยตัวของแกออกมาซะ เล่นตัวหรอกเหรอเนี่ย หยุดล้อเล่นแล้วก็ออกมาซะดีๆ พี่ระบบจ๋าฉันผิดเอง เมื่อกี้ล้อเล่นเฉยๆ ช่วยพูดอะไรหน่อยสิ ขอร้องละ เดี๋ยวนะ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับระบบ แต่เป็นตาเฒ่าที่อยู่ในแหวนนี้หรือเปล่า ออกมาเถอะนะอย่ามัวแต่รังแกคนที่ทั้งจนทั้งแก่เลย คุณปู่ในแหวนจ๋าอยู่ในนั้นอะเปล่า ออกมาเลยนะไอ้ระบบเชี่ย ฉันรู้นะว่าแกอยู่ในนั้นน่ะ นี่โยนทิ้งแม่งเลย นี่ล้อกันเล่นใช่ไหม เอาดีๆสิ ตรวจพบการใช้คำพูดหยาบคายเกินไป ระบบถูกบังคับให้เปิดใช้งาน โฮสต์กรุณารักษาระดับคำพูดให้สุภาพและเหมาะสมด้วย ระบบ ในที่สุดหลังจากที่ทำให้ฉันคิดว่านี่เป็นแค่การ์ตูนน่าเบื่อน่าเบื่อ ในที่สุดก็ปรากฏตัวแล้วนะ ขอโทษด้วยนะ พอดีระบบกำลังหลับลึกอยู่ เพื่อเป็นการชดใช้ให้ นี่คือชุดของขวัญสำหรับมือใหม่ อยากเปิดดูไหม แน่นอนสิฟ้า เปิดโลด ยินดีด้วย คุณได้ปลดล็อกความสามารถพิเศษ ความแข็งแกร่งจากความยากลำบาก ตราบใดที่คู่ต่อสู้ของคุณแข็งแกร่งกว่า คุณจะได้ก้าวข้ามขึ้นไป ยังระดับที่สูงกว่าพวกเขาทันที ไม่มีข้อผูกมัด เอ๊ะ จริงดิ แบบว่าตอนนี้ฉันเป็นแค่คนธรรมดาธรรมดา แต่ถ้าเจอศัตรูระดับเซียน เชื่อฉันเถอะไม่มีการหลอกลวงแน่ ลองใช้ดูเลย รับรองของแท้ ถ้าจริงนี่ไม่มีใครมาหยุดฉันได้เลยนะเนี่ย เลื่อนระดับแค่จากการเลือกคู่ต่อสู้เนี่ยนะ ช่างแม่งเรื่องฝึกเถอะ ฉันไม่สนแล้ว ขอเตือนก่อนนะว่า คุณมีเวลาแค่1 ชั่วโมงในการมีชีวิตอยู่ต่อ เออล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ย ต้องวิ่งลงเขาไปหาคนที่เก่งกว่า มาอัดฉันไม่งั้นจะตายงั้นเหรอ แฮก แฮก แม่ง ทำไมไอ้แก่นี่ถึงมาหลบอยู่ที่นี่ด้วยเนี่ย ตอนนี้ฉันต้องมาติดกับดักกับเรื่องพันนี้ คุณมีเวลาเหลืออีก 35 นาที อะไรนะฝูงสัตว์เต็มไปหมดเลยเหรอ ปากดีนัก ใครกล้ามายุ่งกับนิกายชวนเถียนของข้า หัวหน้านิกายซูโยเนียน ชวนเถียนกับผีน่ะสิ ไม่คิดเลยละสิว่าเจ้าแห่งปีศาจจะรอดมาได้ใช่ไหม วันนี้ข้าจะจัดการพวกเจ้าให้หมดทุกคนเลย งั้นก็เป็นแกนี่เองไอ้ปีศาจ เมื่อหลายปีก่อนข้าจัดการแกและทำแกตกหน้าผาไปแล้ว หลังจากที่เจ้าสังหารผู้คนมามากมายในอาณาจักรหลี แล้วตอนนี้แกกลับมาหาเพื่อแก้แค้นอย่างนั้นเหรอ กับพวกขยะพวกนี้ เฮ้อ แล้วแบบนี้ล่ะ พอหรือยัง อะไรนะแกเลื่อนขั้นไปถึงระดับวิญญาณแรกเกิดแล้วเหรอ เอาไงดีครับท่าน พวกเรารับมือไม่ได้หรอก ถึงแบบนั้นพวกเราจะอยู่เฉยๆแล้วตายไม่ได้ ตอนนี้ไม่มีทางเลือกแล้ว เราต้องสู้จนตัวตายเพื่อปกป้องนิกายฉวนเทียน เข้าโจมตีพวกมันเลย เออใครก็ได้มาสู้กับฉันหน่อย ขอด่วนเลยนะ เหลือเวลาอีก 20 นาที เร็วๆหน่อยเถอะพ่อคุณ โถเว้ย ก็พวกมันอยู่ไกลเกินกว่าจะได้ยินนะสิ โอ้ย หลังฉัน ไม่มีเวลาจะเดินไปหรอก ต้องใช้วิธีสุดท้ายแล้ว กระจอกว่า ถ้าพวกแกมีดีอยู่แค่นี้ วันนี้พวกแกก็ตายกันที่นี่นั่นแหละ รับความโกรธของผู้ฝึกวิญญาณแรกเกิดซะ เอออ้ออ้อเออใช่แล้ว ช่องว่างระหว่างการสร้างแก่นพลัง และวิญญาณแรกเกิดมันช่างเหลือเชื่อจริงๆ ฮ่าฮ่าฮ่ามีใครอยากตายอีกไหม ยอมแพ้และรับชะตากรรมไปซะ ทางนี้เฟยไอ้นกโก้ ฉันคุยกับแกอยู่นั่นละ เออ ไอ้แกนี่อยากตายจริงๆใช่ไหม หน่อย รนหาที่เองนะ โกรธเหรอ งั้นก็โจมตีเลยสิ ฉันรออยู่เนี่ย ไม่งั้นแกจะได้เป็นหลานของฉัน ดีนะ ที่เจอโทรโคงจากความทรงจำของตาแก่นี่ ต้องหวังให้ศิลาวิญญาณได้ผล ไม่งั้นเราชิบหายแน่ เฮ้อ ไม่เคยเจอใคร โอหังได้เท่านี้มาก่อนในชีวิตเลย เดี๋ยวนะ นั่นมันศิษย์น้องนี่ นั่นมันตำนานแห่งยอดเขาหมอกนี่ เขาหายไปหลายทศวรรษแล้ว ทำไมถึงมาปรากฏตัวเอาตอนนี้ คงพยายามจะช่วยนะ แต่เฮ้ย ตอนนี้เขาไม่มีพลังแล้ว เขาเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่ง อะไรนะ เยจุนหลิน กล้าพูดจาโอหังกับเจ้าปีศาจเหรอ นี่เขากำลังรนหาที่ตายอยู่เหรอ ฮ่าฮ่าฮ่างั้นมันก็เป็นแค่ไอ้คนล้มเหลวที่หมดสภาพจากอดีตงั้นสิเนาะ หลานเอ้ย ข้าจะย่างแกกินไส้หมดเลย มาหาเลย ถ้าแกกล้าจริง เหลือเวลาอีก10 นาที ไอ้นกพิราบยักษ์นี่ มันเอาแต่พูดอยู่ได้ ฉันจะตายจริงๆแล้วนะ10 9 8 7เร็วเข้าสิ ช่วยหน่อยเถอะ จัดการฉันเลย ในเมื่อแกอยากตายขนาดนั้น ข้าก็จะส่งเคราะห์ให้ เตรียมตัวตายได้เลย ฮ่าฮ่าฮ่าในที่สุด ฉันก็ถูกโจมตีแล้ว ฮ่า ดวงตาเบิกเนตร ตรวจพบว่า host กำลังถูกโจมตี โดยคู่ต่อสู้ในขั้นต้นของวิญญาณแรกเกิด กำลังเปิดใช้งานทักษะ passive ความแข็งแกร่งจากความยากลำบาก host ได้พัฒนาขึ้นไปถึงขั้นกลางของวิญญาณแรกเกิดแล้ว ฮ่า หล่อเอาเรื่อง นี่คือพลังระดับวิญญาณแรกเกิดสิเนาะ เสียงก็หล่อด้วย ก็บอกแล้วไง ระบบไม่ได้พูดอะไรมั่วๆหรอกนะ baby โถเอ้ย รู้สึกเหมือนกับข้าเพิ่งปลดปล่อยพลังระดับเทพให้กับมันจริงๆเลย เกิดอะไรขึ้น พลังรุนแรงแบบนี้ ใครเป็นคนทำกันแน่อาฮ่าฮ่าสุดหล่อเองละ นี่คือความรู้สึกของพลังวิญญาณแรกเกิดงั้นเหรอ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมมันถึงเป็นระดับท็อปในโลกมนุษย์ นี่มันบ้าชัดๆ นี่แก พลังของแกก็อยู่ในขั้นวิญญาณแรกเกิดงั้นเหรอ แล้วยังแข็งแกร่งกว่าข้าอีก เป็นไปไม่ได้ศิษย์น้องเยเป็นเซียนระดับวิญญาณแรกเกิดงั้นเหรอ ตลอดมานี่ที่แซงเป็นคนล้มเหลว ทั้งหมดมันเป็นแค่การปกปิดอย่างนั้นเหรอแซงทำเป็นคนไร้พลัง ในขณะที่พัฒนาตัวเองอย่างลับๆล่อๆ จนถึงระดับวิญญาณแรกเกิด เย่จูหลิน ไอ้ปีศาจเจ้าเล่ห์